นำเข้าจากจีน เคลือบอย่างดีนะครับนี่ เขาดีเป็นตาไนนะครับ เห็นไฟย ว่าดับนะครับนี่ ดับบ่กราบสวัสดีครับวิรักแฟนพันธุ์แท้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ดีดาวอังคารนะครับเห็นพี่น้องนะครับถามกันของมาหลายนะครับสำหรับชนวนเขียวนะครับชนวนบั้งไฟน้อยของเฮานะครับว่า เฮาขายเส้นละจักบาทนะครับคือเฮาขายเส้นละยี่สิบบาทนะครับนี่นะครับเหลือซ้ำนี่แล้วนะครับพี่น้องครับ เหลืออยู่สองมัดนะครับผมมัดละห้าร้อยเส้นนะครับ เป็นชนวนเขียวยาวหนึ่งเมตรนะครับถ้าพี่น้องนะครับ จะเอานะครับทางร้านที่ลีดังคารเขามีแบ่งปันนะครับทั้งปลีกและส่งนะครับถ้าพี่น้องเอาหลายนะครับมีราคาพิเศษให้กันนะครับว่าเป็นเส้นละยี่สิบบาทแน่นอนนะครับพี่น้องก็สามารถทักแชทเข้ามาสอบถามเขาได้นะครับคันเอาเป็นพันสองพันเส้นก็ สิได้ราคาแบบหลักหน่วยเลยนะครับผมบ่สิบ่ได้ราคาหลักสิบ อ่ามาเบิ่งนะครับว่า มันเป็นของดีป่ะตากล้องย้ำเข้ามาไกลเลยเป็นสินค้าที่เฮาบ่ได้ผลิตเองนะครับเป็นสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเลยนะครับนำเข้าจากจีน เฮาบ่ได้ผลิตเองเด้อครับนี่นะครับ ชนวนเขียวเคลือบอย่างดีนะครับนี่ ยาวหนึ่งเมตร นี่นะครับประมาณนี้ ทางนัดไปเอากรรไกรมาดู เดี๋ยวสิเทสให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า มันติดไฟดีบ่นะครับนี่นะครับ ยาวหนึ่งเมตร มัดหนึ่งนี่สิมีอยู่ห้าร้อยเซนนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าเฮาก็ สั่งไปน้ำหลายแล้วละเอาไปหลายแล้ว ถือไว้ครับ
เอาทางนี้สิ
เอาหยับออกไปไกลก่อน
<laughs> อ่านี่พี่น้องฟังเสียง โอ้เขาดีเป็นตาไนนะครับ เห็นไฟอย่างเดียวอ้าวเบิ่งเนี่ยจุ่มน้ำพี่น้องเบิ่งสดๆเลย บ่ดับนะครับนี่ ดับบ่ บ่ดับ ยังกินอยู่คือเก่า อ่าจุ่มลงไหม อืม บ่ดับ
สุดยอดเลยครับ
ปล่อยปล่อยมันแบบนี้
นะเวท นี่นะครับกับประมาณนี้นะครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับชนวนเขียวนะครับผมยาวหนึ่งเมตรนะครับใกล้จะเบิดแล้ว นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่สองมันนี่ละจากหมื่นเซนนะครับก็เหลืออยู่สองมันนี่ละถ้าพี่น้องสนใจนะครับก็สามารถติดต่อ ร้านที่ร้านค้าเท่าใดเลยนะครับมีจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับถ้าพี่น้องอยากได้ก็ ทักเข้ามาเลยนะครับถ้าพี่น้องเอาไลน์นะครับ